ช่วงนี้พิเศษครับคุณผู้ชมครับผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ ที่โรงเรียนฤทธิณรงค์รอนเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนะครับอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอนแต่ผมจะดูภายนอกตึกนะครับเพราะว่าด้านในผมได้เข้าไปแล้วคราวนี้ผมมาดูนอกตึกนะครับ ว่ามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับผมขนาดตรงนี้ครับระเบียง เนี่ยครับยังสวยขนาดนี้เพราะว่าเป็นช่องที่ค่อนข้างจะกว้าง นะครับ แต่ว่าก็จะเชื่อมกับอาคารเรียน นะเหมือนมี ทางเดินมีอะไรอย่างนี้นะตรงนั้น นะมุมนี้สวยเพราะว่าจะมีด้านนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมนะ ใช่ใช่ สี่เหลี่ยม แล้วก็แบบมันมี ลมเข้าใช่ไหม <laughs> โอ้โหชี้ปุ๊บ เงา เออเขาเรียกว่าเหมือนลมเข้าเลยนะ ได้ครับด้านครับตรงนี้ครับ สวยมากๆหรือแม้กระทั่งเราจะนั่งดูตรงนี้ แล้วมีด้านข้างอย่างนี้ก็สวยเหมือนกัน ใช่ สวยจริงๆ ใช่ โอ้เหมาะสำหรับคนชอบดูตึกจริงๆ เพราะว่า จะได้เห็นวิวที่ อ่า ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ใช่เพราะว่าด้านเนี้ยครับ จะเห็นได้ตามแบบตึก หลายๆที่เพราะว่า แบบในเขตเมืองเก่า จะมีตึกตรงนี้เยอะมาก นะครับ <coughs> นี่ครับและด้านนี้ครับ มาด้านข้างเลยนะครับ ใช่ นี่เป็นด้านข้าง เมื่อกี้เมื่อกี้เราอาจทำไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า นักเรียนเล่นบอลเล่นบาสกันอยู่ ผมก็เสียวเหลือเกินนะครับผมกลัว อุปกรณ์ของเขาเนี่ยจะมากระแทกที่ผม <laughs> ผมก็แบบเออไม่เสี่ยงดีกว่า นะครับผมเลยแบบมารอเขาเลิกแล้วผมค่อยมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะเมื่อกี้ครับมันจะมีตรงนี้คือเขาจะแบบเอาแบบตะข่ายมาขึงใช่ไหมเพราะว่าจะแบ่งซีกว่าคนเล่นอ่าบอลอยู่ตรงนี้เล่นบาสอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับเป็นทางด้านหลังโอ้โห เป็นไงครับเห็นชัดกว่าเดิมอีกนะ ช้าๆได้พาเล่มงามเล่มงามจริงๆครับได้เห็นมุมที่ เราต้องเดินมาทางนี้ถึงจะมีสิทธิ์เจอนะไม่งั้น จะไม่ได้เห็นภาพตรงนี้จริงๆนะครับ ใช่ และแดดมาแล้วด้วย โอ้ แต่ว่ารายการเราใกล้จะจบแล้วไง อันนี้เราแถมให้คุณผู้ชมช่วงสุดท้าย ช่วงที่สาม ข้างในจะมีแค่สอง แต่ข้างข้างนอกมีหนึ่งก็สามช่วงพอดี นี่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ติดต้นไม้ ด้านบนตรงนี้ก็มีระเบียงอีกนะ สวยจริงๆ ใช่ ใช่ สวยมากๆ ใช่ เป็นระเบียงนั่นเลยครับ สวยจริงๆ ใช่ แล้วก็จะวนมาครบรอบแล้วครับ อยู่ข้างๆอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ นี่มีคำว่าฤทธิณรงค์รอนด้วยครับ ใช่ สวยจริงๆ วนมาครบรอบแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ กลับที่เดิมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ